หันธรรมยังอริยทังขิกมัคคปาทังพนามะเส
อายเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโค หนทางนี้แล เป็นหนทางอันประเสริฐ ซึ่งประกอบด้วยองค์แปด เสยยทิทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปโป ความดำริชอบ สัมมาวาจา การพูดจาชอบสัมมากัมมันโต การทำการงานชอบสัมมาอาชีโว การเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายาโม ความภาคเพียรชอบสัมมาสติ ความระลึกชอบสัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบกาตมาจะภิกขเวสัมมาทิฏฐิดูก่อนภิกษุทั้งหลายความเห็นชอบเป็นอย่างไรเล่า ยังโคภิกขเวทุกเขญาณังดูก่อนภิกษุทั้งหลายความรู้อันใดเป็นความรู้ในทุกข์ทุกขสมุทัยญาณังเป็นความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ทุกขานิโรเทญาณังเป็นความรู้ในความดับแห่งทุกข์ทุกขานิโรธคามินิยาปฏิปทายญาณัง เป็นความรู้ในทางดำเนินให้ถึงความดับแห่งทุกข์ อายังอุจจติภิกขเวสัมมาทิฏฐิดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าความเห็นชอบ กาตโมจะภิกขเวสัมมาสังกัปโป ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความดำริชอบเป็นอย่างไรเล่า เนคขมมาสังกัปโป ความดำริในการออกจากกาม อาปยาปาทสังกัปโป ความดำริในการไม่มุ่งร้าย อาวิหิงสาสังกัปโป ความดำริในการไม่เบียดเบียน อายังวุจติภิกขเวสัมมาสังกัปโป ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าความดำริชอบ กาตมาจะภิกขเวสัมมาวาจา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการพูดจาชอบเป็นอย่างไรเล่า มุสาวาทาเวรมณีเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดไม่จริง ปิสุนายาวาจายเวรมณีเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดส่อเสียด ภารุสายาวาจายเวรมณีเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดหยาบ สัมภปลาปาเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ อายังอุจจติภิกขเวสัมมาวาจา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าการพูดจาชอบ กาตโมจะภิกขเวสัมมากัมมันโต ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการทำการงานชอบเป็นอย่างไรเล่า ปาณาติปาตาเวรมณีเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการฆ่า อาทินนาทานาเวรมณีเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้แล้ว กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลาย อายังอุจจติภิกขเวสัมมากัมมันโต ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าการทำการงานชอบ กาตโมจะภิกขเวสัมมาอาชีโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการเลี้ยงชีวิตชอบเป็นอย่างไรเล่า อิทาภิกขเวอริยสาวโก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสาวกของพระอริยเจ้าในธรรมวินัยนี้ มิจฉาอาชีวังปหายะ ละการเลี้ยงชีวิตที่ผิดเสีย สัมมาอาชีเวนะชีวิกังกัปเปติ ย่อมสำเร็จความเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตที่ชอบ อายังวุจติภิกขเวสัมมาอาชีโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าการเลี้ยงชีวิตชอบกาตโมจะภิกขเวสัมมาอาจาโม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความภาคเพียรชอบเป็นอย่างไรเล่า อิทาภิกขเวภิกขุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ อนุปันนานังปาปกานังอกุศลานังธัมมานังอนุปาทายะ ฉันตังชเนติ วายมติ วิริยังอารปติจิตังปกันหาติปทาติย่อมทำความพอใจให้เกิดขึ้นย่อมพยายามปรารภความเพียรประคองตั้งจิตไว้เพื่อจะยังอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น อุปันนานังปาปกานังอกุศลานังธัมมานังปหานายะ ฉันตังชเนติวายมติ วิริยังอารปติ จิตังปกันหาติปทาติย่อมทำความพอใจให้เกิดขึ้นย่อมพยายามปรารภความเพียรประคองตั้งจิตไว้เพื่อจะละอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้ว อนุปันนานังกุศลานังธัมมานังอุปาทายะ ฉันตังชเนติ วายมติ วิริยังอารปติจิตังปกันหาติปทาติ ย่อมทำความพอใจให้เกิดขึ้นย่อมพยายามปรารภความเพียรประคองตั้งจิตไว้เพื่อจะยังกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น อุปันนานังกุศลานังธัมมานังจิติยา อาสัมโมทายะ ทิโยภาวายะเวปุลายะ ภาวนายะ ปาริปุริยา ฉันตังชเนติ วายมติ วิริยังอารปติจิตังปกันหาติปทาติย่อมทำความพอใจให้เกิดขึ้นย่อมพยายามปรารภความเพียรประคองตั้งจิตไว้เพื่อความตั้งอยู่ความไม่เลอะเลือนความงอกงามยิ่งขึ้นความไพบูลย์ความเจริญความเต็มรอบแห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว อายังอุจติภิกขเวสัมมาวายาโม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าความภาคเพียรชอบ กาตมาจะภิกขเวสัมมาสติดูก่อนภิกษุทั้งหลายความระลึกชอบเป็นอย่างไรเล่า อิทาภิกขเวภิกขุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้กายเยกายานุปัสสิวิหารติย่อมเป็นผู้พิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำอาตาปิสัมปชาโนสติมา วินัยโลเกอภิชาโทมนัสสังมีความเพียรเครื่องเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติ ถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เวทนาสุเวทนานุปัสสิวิหารติ ย่อมเป็นผู้พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำอาตาปิสัมปชาโนสติมา วินัยโลเกอภิชาโทมนัสสังมีความเพียรเครื่องเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติ ถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ จิตเตจิตานุปัสสิวิหารติ ย่อมเป็นผู้พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำอาตาปิสัมปชาโนสติมา วินัยโลเกอภิชาโทมนัสสังมีความเพียรเครื่องเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ ธัมเมสุธัมมานุปัสสิวิหารติ ย่อมเป็นผู้พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เป็นประจำอาตาปิสัมปชาโนสติมา วินัยโลเกอภิชาโทมนัสสังมีความเพียรเครื่องเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติ ถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ อายังวุจติภิกขเวสัมมาสติดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าความระลึกชอบกาตโมจะภิกขเวสัมมาสมาธิดูก่อนภิกษุทั้งหลายความตั้งใจมั่นชอบเป็นอย่างไรเล่า อิตาภิกขเวภิกขุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ วิริเจวกาเมหิสะอาดแล้วจากกามทั้งหลายวิริจาอกุสเลหิธัมเมหิสะอาดแล้วจากธรรมที่เป็นอกุศลทั้งหลาย สาวิตากังสวิจารัง วิเวกชังปิติสุขังปัทมังจานังอุปสัมปชาวิหารติ เข้าถึงปฐมฌานประกอบด้วยวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ วิตกวิจารานังอุปสมาเพราะความที่วิตกวิจารทั้งสองระงับลง อาจาตังสัมปสาทนังเจตโส เอโกทิภาวัง อวิตกังอวิจารัง สมาธิจังปีติสุขังทุติยังชานังอุปสัมปชาวิหารติ เข้าถึงทุติยฌานเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้นไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่ ปีติยาจวิราคา อาหนึ่งเพราะความจางคลายไปแห่งปีติ อุเปกขโคจวิหารติ ตโตจะสัมปชาโน ย่อมเป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติและสัมปชัญญะ สุขันจากายเยนะปฏิสังเวเตติ และย่อมเสวยความสุขด้วยนามกาย ยานตังอริยาอาจิคันติ อุเปกขโกสติมาสุขวิหาริติ ชานิติพระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมกล่าวสรรเสริญผู้นั้นว่าเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นปกติสุข ดังนี้ตาติยังจานังอุปสัมปจาวิหารติ เข้าถึงตติยฌานแล้วแลอยู่ สุขัสสะจะปหานา เพราะละสุขเสียได้ทุกขัสสะจะปหานา และเพราะละทุกข์เสียได้ อุเพวะโทมานัสสะโทมานัสสานังอัทังคมา เพราะความดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งสองในกาลก่อน อาทุกขามาทุกขังอุเบกขาสติปาริสุทธิง จตุทังจานังอุปสัมปชาวิหารติ เข้าถึงจตุตฌานไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ อายังอุจติภิกขเวสัมมาสมาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าความตั้งใจมั่นชอบ